อยู่กันในเกม Cat Mario 2 HD นะครับ เกมนี้ก็ไม่เครียดเลยนะครับ เป็นเกมสนุกสนาน โหลดได้นะครับ Play Store ฟรี เล่นกันเลยครับด่านหนึ่ง โอ้ไปไป อุ๊ยมองได้ อุ๊ย ไม่เป็นไรครับนี่ เกมสบายสบายครับ อ๋อโดนไม่ขึ้น โดนไม่ขึ้น อุ้ย รอดรอด ต้องไปทางตรง เอา เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยอีสัส ไม่เอาไม่เอานะครับ ไปชีวิตต้องเดินต่อไป
เขาถ่ายคลิปกับเองได้ไหมอ่ะ
มันต้องไป โอ้ย ลงทางนี้ดีกว่า น่าจะปลอดภัย อุ้ย ขึ้นเลย อุ้ย เอา รอเฉย โคตรฟลุก
อัลละเองมีเกมออนไลน์ป่ะอยากเล่นด้วย
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
เขาอยากร่วมเล่นกับเองเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งไปดึงไปดึงโอ้ยตาย มันมีเกมอยู่เกมหนึ่งอะออนไลน์
บอลฟอร์ดไหม
อุ้ย ดูด้วยผมอ่ะ
ฮะ
เอ็งดูด้วย
ว่าเครื่องเป็นสเปคไหนใช่ไหม
เออ แบตจะหมดละไอ้สัส เอ้าโง่ตายเองอีก เอาเข้าไป คนสร้างเกมอยู่ไหน พ่องตาย
M O M O B
โอ้ยโอ้ยเอ้าตายอีกแล้ว
M O B
แม่งเอ้ย ต่อไปอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ปิดเสียงนะครับกลัวติดลิขสิทธิ์ ไป ปึ๊บไม่ได้แดกบอกเลยไป ไป ไปอุ้ยรอดอุ้ยสั่นดิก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 จะหล่นลงมาน่าดู ปึ๊บไม่หล่น ไม่หล่น เฮ้ย นี่หล่น เฮ้ย ทำไปได้เกมที่อะไรเนี่ย ไป โอ้รอดรอดรอด อ้าย ตายอีกแล้วกู จะรอดไหมเนี่ย อุ้ย ตาสุดท้ายแล้วตานี้แหละจะจบคลิปให้ดู เฮ้ยต้องผ่าน ต้องผ่านต้องผ่านให้ได้ ต้องผ่าน โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ได้กินบอกเลย โอ้โหไม่ได้กินไม่ได้กิน ไอ้สัตว์เสือกระโดดเฉย โดนทับห้อง ขอเถอะไม่เอาแล้วครับ